สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชิมร้านอาหารไทยที่เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะคะ ชื่อร้าน Easy Thai Easy Go ค่ะ ร้านนี้น่ะเขาเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 23 นะคะ เราไปกันวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ ก็อยู่แถวกิทฮาเบิร์นะคะโอ้โห อันนี้เพิ่งเปิดใหม่เหรอคะทำไมลูกค้าสั่งกลับบ้านเยอะจัง <laughs> โอเคกำลังเดินเข้าไปในร้านนะคะ คุณพระช่วยไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะคะ ลูกค้านั่งกันเต็มร้านนะคะ อ่ะเรามาดูเมนูกันก่อนนะคะ ร้านนี้เนี่ยก็อยู่แถวกิทฮาเบิร์นะคะ เปิดไปก็งั้นแหละ เพราะว่าเรามาช่วงอาหารกลางวันนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูเมนูอาหารกลางวันนะคะ <laughs> เมนูอาหารกลางวันเนี่ยก็จะเปิดขายช่วงเวลา 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ก็จะเป็นอาหารจานเดี่ยวนะคะ ราคาดูแล้วเนี่ยอยู่ที่ 7.99 เหรียญนะคะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาวมากนะคะ ถ้าเทียบกับหลายๆร้านนะคะ ก็มีผัดไทยผัดซีอิ๊วผัดขี้เมา มีกรอบราดหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ
ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะ แต่ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารออาหารนะคะ ก็ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เห็นมีสั่งกลับบ้านด้วยนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะในครัวเขาก็ยุ่งน่าดูเลยค่ะ
ระหว่างที่รออาหารไปนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นกัน <laughs> เฮ้ยอาหารเรามาแล้วจ้ะ ก็จานนี้ก็ราดหน้าหมี่กรอบนะ ส่วนร้านนี้เขามีช้อนส้อมให้พร้อมนะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอในร้านอาหารไทยนะแล้วนี่ก็ชาเย็นจ้ะ ชาเย็นก็เขาจะใส่วิปครีมนะคะสีสันออกมาสวยงามทีเดียว อีกจานหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกะเพราไก่ค่ะ โอ้โห จานนี้นะคะ ดูพี่เขาให้เนื้อไก่มา คุ้มค่ะ <laughs> กินได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ และที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ หน่อไม้นะคะ ปกติเราไม่ค่อยได้เจอหน่อไม้ในอเมริกานะคะ แหมที่ถูกใจที่สุดก็จะเป็นมีได้กินหน่อไม้เนี่ยค่ะ
ก็มัสมั่น
Mm.
White pork
Yes.
อ๋อมัสมั่นหมูนะคะ
Want to try? It smells good.
It's good.
Yep.
How about the taste, Mr. Sam? Do you like it? กินยังอร่อยอร่อยค่ะคุณลุก Hello. <laughs> โอเค อันนี้ก็คุณอรชรนะคะ เจ้าของร้านนะคะพอดีพี่แกยุ่งมากเลยเพราะลูกค้าเยอะมากนะคะ อันนี้กับข้าวแต่ละอย่างนะคะ ดูน่าอร่อยมากเลยนะคะ นะโอ้ย ลูกค้าก็เข้ามาตลอดนะคะ จ้า
I take pictures of my food all the time. Thank you very much. This is
นี่ก็ to go นะคะ เรามีโอกาสได้เข้ามาในครัวนะคะ นี่ก็เขากำลังผัดอยู่นะคะ รู้สึกว่า ผัดไทยจะเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากนะคะเนี่ยค่ะ ทางพ่อครัวเขากำลังเตรียม
คือน้องต้นเนี่ย
นะคะ
น้องของซุปเปอร์เชฟจาก
อ๋อ
เลยนะคะ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ท่านชอนโดยเฉพาะเลย
เนี่ยค่ะ ดูลีลาการผัดนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดไทยนะคะ รู้สึกว่าคนสั่งกันเยอะมากนะคะ เมนูนี้ค่ะ ผัดไทยของที่นี่ก็จะมีข้าวด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีอีกจานหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ
พอดี
Hello, I need you นั่นน่ะ my running food coming over there. โอเคเลย work work.
เจ้าของเนี่ยก็เป็นคนลำปางนะคะ ชื่อคุณอรชรนะคะ <laughs> เดี๋ยว
ลูกค้าฝรั่งทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าใครต้องการรสชาติเผ็ดแบบไทยนะคะ ก็แจ้งทางร้านอีกทีหนึ่งนะคะ ทางร้านก็จัดได้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณเจ้าของร้านคุณลุกแล้วก็คุณอรชรนะคะ ที่ ให้โอกาสเราเข้าไปถ่ายทำบรรยากาศในครัวมาฝากทุกคน นานๆเราจะได้เข้าไปแบบนี้นะคะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ
แล้วก็คนนี้สุดหล่อของเราสุดหล่อจ้าสุดหล่อ
ค่ะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้นะคะ ก็แวะร้านของ Easy Thai Easy Go ได้นะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องจินนี่ทีมณีด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีค่ะ